โย่ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปกันเรื่อยๆเมื่อกี้ครับ พวก สาวๆก็ไปกินข้าวแล้ว เพราะว่าหมดเวลาจะถ่ายรูปครับ มาถึงพระธาตุหลวง ยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยครับ ไม่รู้เข้าไปข้างในได้หรือเปล่า อันนี้ภายในบริเวณวัดนะครับ วัดพระธาตุครับ ซุ้มที่เราเดินมาเมื่อกี้ฝั่งนู้นนะฮะ สวยงามมากจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวตามสาวๆไปกินข้าวครับ เดินตามน้อยไปครับ ผู้มีศิลปะในการใช้ชีวิตนี่
อยู่ไหนล่ะอันเขากินข้าวที่ไหนกัน
น่าจะเป็นร้านข้างหน้านะครับ อืม เราเดินไปข้างในเดี๋ยวคงรู้ อ่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว หน้าตาคุ้นๆฮะ นี่สาวๆนะฮะ ขายเครื่องเงินนะ